สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ค่ะ โดยเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทางนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้มีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะคะ ภายหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ก็มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะคะ นายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้มีการเอ่อออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนพร้อมกับทางนายภูมิธรรมเวชยชัย แล้วก็มีคุณจิราพรสินธุภัยนะคะ ที่ร่วมการแถลงข่าวกับนายกรัฐมนตรีนะคะ โดยเสร็จสิ้นการแถลงข่าวค่ะ ก็ได้เดินทางกลับออกจากทำเนียบรัฐบาลทันทีนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลในวันนี้นะคะ ก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะคะ มีความชุลมุนวุ่นวายตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนนี้นะคะ โดยหลังจากที่ นายกรัฐมนตรีนะคะ ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นี้นะคะ ในส่วนของทาง รองนายกรัฐมนตรีที่จะรักษาการแทนนะคะ ก็น่าจะเป็นทางนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ ที่จะทำหน้าที่ในส่วนนี้แทนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงกรณีของ การปฏิบัติงานต่างๆนะคะ เนื่องจากว่าครม.ชุดใหม่นะคะ ที่มีทางนายภูมิธรรมเวชยชัย เป็นรองนายกรัฐมนตรี และเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ยังไม่ได้เข้ารับการถวายสัตย์ปฏิญาณตนนะคะ จึงยังไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ ส่วนตำแหน่งเดิมนะคะ ทั้งตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นนะคะ ก็ได้พ้นจากการ ทำหน้าที่ไปแล้วนะคะ จึงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางรัฐบาลนะคะ จนกว่าว่าจะมี การถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อนเข้ารับหน้าที่นะคะ สวัสดีค่ะ เลยทีเดียวนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลในวันนี้นะคะแล้วเมื่อสักครู่ค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะคะน้อมรับผลของศาลรัฐธรรมนูญนะคะที่ให้มีการหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยนายกรัฐมนตรีก็บอกนะคะว่าไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนนะคะก็ทำเพื่อประเทศนะคะ ซึ่งที่ทำเนียบรัฐบาลในวันนี้นะคะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเดินทางกลับนะคะก็มีรัฐมนตรีท่านอื่นๆนะคะทยอยกลับไปแล้วนะคะ รวมไปถึงทางนายภูมิธรรมเวชยชัยก็เดินทางกลับไปแล้วเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขอย้อนฟังเสียงนายกรัฐมนตรีนะคะ
ขอน้อมรับนะคะคำพิจารณาของศาลนะคะแล้วก็ ต่อจากนี้ก็จะมีได้ หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะประมาณระยะเวลาน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามีเวลาประมาณสิบห้าวันที่จะ ชี้แจงนะคะ ก็ดิฉันเองก็จะทำให้เต็มที่นะคะในการที่จะบอกความตั้งใจ ที่แท้จริงนะคะว่าเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมา ว่าความตั้งใจเจตนาจริงๆเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ว่าดิฉันตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ซึ่งประชาธิปไตยของเรา เพื่อ รักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกคน เพื่อสันติภาพนะคะที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเรา นะคะดิฉันมั่นใจในสิ่งนี้มากๆ แต่วิธีการที่ดิฉันทำเนี่ยอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใคร หลายๆคนนะคะ ก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ยดิฉันก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้นะคะว่า มันเป็นความ ตั้งใจ เป็นความพยายาม เกินเกินหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะนะคะที่ที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆเจตนาไม่มีอยากได้อะไรของตัวเองเลย นะคะแล้วก็ เอ่อ คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวายทำยังไงที่จะ ไม่ต้องสู้รบกันทหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะคะเพราะดิฉันเอง ก็คงรับไม่ได้ถ้า เอ่อพูดอะไรกับทางผู้นำและทำให้เกิดผลเสีย เอ่อเกิดการทะเลาะหรือเกิดการโกรธเคืองนะคะอันนั้นก็เป็นความตั้งใจจริงๆถ้าถ้าลองฟังดูจริงๆก็จะเข้าใจว่า ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็จะใช้เวลา ที่สามารถชี้แจงได้เนี่ย ชี้แจง ให้ได้อย่างครบถ้วนนะคะก็ต้อง ขอขอบคุณนะคะทุกๆท่านที่ส่งกำลังใจ นะคะแล้วก็ต้อง ขอ ตั้งแต่เมื่อคืนมาเนี่ยนะคะก็มี คน ส่งกำลังใจมาแบบอย่างไม่ขาดสายนะคะนี่ก็ขอขอบคุณมากๆแล้วก็ต้องขอโทษนะคะพี่น้องคนไทยทุกๆคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้หรือรู้สึกโกรธเคืองนะคะดิฉันเอง ขอยืนยันอีกครั้งว่าตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติจริงๆประเทศชาติ
ค่ะนี่ก็จะเป็น ภาพเสียงเอ่อภาพของเสียงของนายกรัฐมนตรีนะคะในช่วงของการแถลงข่าวในวันนี้ค่ะโดยภายหลังเสร็จสิ้นนะคะทางนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เดินทางกลับออกจากทำเนียบรัฐบาลทันทีนะคะ โดยหลังจากนี้ค่ะก็จะเป็นในเรื่องของขั้นตอนต่อไปในช่วงของขั้นตอนของ ของศาลนะคะในการพิจารณาแต่ในส่วนของตำแหน่ง อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะที่ก็ต้องรอเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อนเข้ารับหน้าที่นะคะเนื่องจากว่าเพิ่งจะมีการแต่งตั้งและก็มีการโปรดเกล้าไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะคะคุณผู้ชม ค่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะก็ยืนยันเกี่ยวกับเรื่องของเจตนานะคะแล้วก็น้อมรับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเอ่อไม่ใช่คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะคะก็น้อมรับ ในสิ่งที่ศาลได้มีการสั่งนะคะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะขอจบการไลฟ์สดนะคะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะเดี๋ยวจะมีความเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะน่าจะเป็นช่วงของหลังจากที่เอ่อ ได้มี การถ่ายรูป คณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะคะเห็นว่าน่าจะมีการนัดถ่ายรูปในวันที่สามกรกฎาคมนี้นะคะแล้วก็มีกำหนดการเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนในวันที่สามนี้นะคะ สำหรับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จากนั้นนะคะก็จะสามารถปฏิบัติงานได้ทั้งหมดนะคะรวมไปถึงนางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรีที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของนายกรัฐมนตรีแต่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้นะคะ แต่ต้อง รอการเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อนเข้ารับหน้าที่ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความเคลื่อนไหวแล้วก็เป็นขั้นตอนหลังจากนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่เอ่อเสียงในช่วงสัมภาษณ์อาจจะไม่ได้ยินนะคะ ต้องขออภัยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ